ดุจเพชรพราวสกาวใส วิไลล่า พระบุญญาบารมีโสภีไสว ราชจงรักจักรีแก้วแพรวพไทย เกียรติก้องไกลรำไพสวงปิ่นปวงชน ทรงพิทักษ์ภักภูมินทร์บดินทร์นาถ อภิวาทประชาสุขทุกแห่งหน เฉลิมพระชนพรรษายิ่งมิ่งมงคล น้อมกมลสกลไทยถวายพระพร นพพระไตรรัตนเทวฤทธิ์ เสกสฤษดิ์พรพิพิธสโมสร ราชินีเกษมสันนิรันดร ปวงนิกรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้านายนาลิกอติภักดิ์แสงสนิทกรรมการผู้จัดการพร้อมด้วยพนักงาน บริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัดรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงการคลัง